六十三鲜嫩的瓜果蔬菜。ข้อหกสิบสามผักและผลไม้สด生着吃比煮熟了吃更有营养。การกินแบบดิบมักจะถูกคิดว่ามีคุณค่าทางโภชนาการมากกว่าการกินแบบสุก。不少人可能都这么想。หลายคนก็อาจจะคิดแบบนี้。但专家的最新研究结果却对此观点提出了挑战。แต่ผลการวิจัยล่าสุดของผู้เชี่ยวชาญได้ท้าทายกับความคิดดังกล่าว。他们发现。

สุก值要บก,ก้งชิบสูงค,ค่าพชนานการโดยรวมสูงกว่าการกินแบบดิบมาดูตัวเลือกนะคะ A B C D ข้อ A ชีหงสือผู้เขาชื่อมะเขือเทศไม่อร่อยข้อ B ชีหงสือสชูชื่อกึ้งอยู่อิงอยางมะเขือเทศกินแบบสุกมีคุณค่าทางโภชนาการมากกว่าการกินแบบดิบข้อ C เหล่าเหรินอิงไก่ตัวชื่อ ซี่หงสือผู้สูงอายุควรกินมะเขือเทศให้มากขึ้นข้อดีจวนเจียจูจ่จางชื่อซี่หงสือผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้กินมะเขือเทศแบบดิบดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือข้อ b นะคะซี่หงสือสูชื่อกึ่งหยิ่งหยางมะเขือเทศกินแบบสุกมีคุณค่าทางโภชนาการมากกว่า